สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งนะคะบ้านแม่นะคะเพิ่นมีการต่อเติมโดยทีมงานของช่างเสถียรนะคะ ซึ่งก็เป็นอ้ายเนาะไปเบิ่งว่าเพิ่นต่อเติมส่วนใดแหน่นะคะ แล้วก็ มีรูปแบบจั่งใดแหน่นะคะ ไปเบิ่งค่ะ เก็บรายละเอียดบ่คะนี่ รีวิวการทำห้องน้ำ แต่ขาดอันเพิ่นบ่ทันได้ต่อก๊อกเนาะ
ยังหลายอย่างอยู่
กระเบื้องก็สีสวยงามดีอยู่จ้ะ โคมไฟสวยๆ อันนี้เป็นหลังบ้านเด้อค่ะ เป็นหลังบ้านมีการต่อเติมนะคะ กะเฮ็ดกำแพงนะคะ มีการต่อเติม สวยงามมีพัดลม2อัน นะคะ แล้วก็การทาสีพร้อมกับคนนอนอยู่ แล้วก็คนเล่นเกมอยู่นะคะ ข้างนอกก็จะมีการปูแบบนี้นะคะ อันนี้ทีมงานสร้าง